สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีฉลู ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สำหรับใครที่กดติดตามแก้วมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเจอกันคลิปแรกของปีเลยนะคะ แก้วก็จะนำเหรียญโปรยทานลายผลไม้นะคะ มาฝากทุกคนให้ได้ลองทำตามกันดูนะคะ ก็จะเป็นลายสับปะรดลายนี้เลย ลายนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองทำนะคะ ไม่ต้องตัดแบ่งให้ยุ่งยาก ใช้เพียงแค่สามเส้น ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ลายนี้ สามารถทำเป็นสต็อกตัวเปล่าไว้ได้ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ลายนี้ก็น่ารักนะคะ สวยแล้วก็ทำไม่ยากเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมริบบิ้นเบอร์สอง วันนี้นะคะก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคัง เป็นแบบเนื้อทรายนะคะ จะใช้ทั้งหมด สาม เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลยเราจะพับริบบิ้นนะคะ เหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้ว นี่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะกดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ตรงกลาง นี่นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกเส้นด้านยาวขึ้นมาด้านบน แล้วก็นำมาขึ้นฐานนะคะ แยกเส้นที่หนึ่งออกมา ตั้งไว้แบบนี้เลยนี่นะคะ เส้นด้านยาวก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเส้นที่สอง คล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ เราก็จะสอดในรูที่หนึ่งตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็จับกลางออก ดึงเส้นที่สองขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จัดให้กระชับนะคะนี่ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนูนขึ้นตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำให้เป็นฐานหก ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาด้านบน ด้านบนนี้นะคะ ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเราก็จะสอดล็อกในรูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ กดทั้งสามด้านให้เป็นรอยพับไว้เลย นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะหยิบเอาใกล้ๆตัวเรานะคะ จะได้ทำง่าย เสร็จแล้วตามด้วยเส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ นี่นะคะ แล้วเส้นที่สามก็ทับเส้นที่สอง เราจะทับกันแบบนี้นะคะ สามเส้น ทีนี้เราก็จะวางเส้นแรกนะคะลงแบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วเราก็วางเส้นที่สองลง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน วางเส้นที่สามลง แล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน นี่นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีสามเส้นเหมือนเดิม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่มีเส้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว เราก็จะมาสอดล็อกริบบิ้นนะคะ เราจะวางเส้นแรกเหมือนเดิมนะคะ ลงมา แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สอง สอดเข้าไปรูที่หนึ่ง ข้างเส้นที่เราวางลงตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้ เสร็จแล้วเส้นที่สามนะคะ เราก็สอดรูเดียวกันนะคะ รูที่หนึ่ง แล้วเบี่ยงออกมารูที่สอง นี่นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ให้หลวมๆแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย นี่นะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเอาเส้นใกล้ๆเรานะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะข้ามหนึ่งเส้นตรงนี้ แล้วก็จะสอดไปในรูที่สอง เบี่ยงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดึง เราจะทำวนจากทางด้านขวามือนะคะ เส้นนี้ก็ข้ามหนึ่งเส้น ตรงนี้แล้วก็สอด ใต้เส้นที่สอง เบี่ยงขึ้นด้านบนแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหกเส้นเลย เส้นนี้ก็ข้ามหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเส้นที่สองเบี่ยงขึ้น นี่นะคะ เส้นนี้นะคะ เราต้องเรียงเส้นให้ถูกนะคะ ข้ามหนึ่งเส้น แล้วก็ สอดเส้นที่สองเบี่ยงขึ้น ถ้าใครทำสับปะรดเป็นแล้วนะคะ ก็ทำได้แน่นอนนะคะ ลายนี้ แค่เราจะทำให้ประหยัดริบบิ้นลงมานะคะ ไม่ต้องแบ่งริบบิ้นให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ เราก็ได้ขนาดเท่ากันนะคะ กับเส้นเล็ก ทำง่ายด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยาก นี่ข้ามหนึ่งเส้นเหมือนเดิม นี่ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นทรงแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลย ค่อยๆดึงนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะพาดข้ามสองเส้นนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง วางพาดมาแบบนี้เลย เสร็จแล้ววนจากซ้ายมือนับไป หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็นับไป หนึ่ง สอง วางลง อันนี้ก็ข้ามสอง ทีนี้เราจะเหลือสองเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะสอดล็อกริบบิ้น แล้วก็สอดข้างเส้นที่เราวางลงเลย นี่นะคะ เอาเส้นแรกนะคะ สอด เสร็จแล้วเส้นที่สองก็สอดตามมาเลย สอดรูที่หนึ่ง เบี่ยงออกรูที่สอง นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย เดี๋ยวเราค่อยดึงให้แน่นนะคะ สอดเรียงกันมาเลยนะคะ ตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลย ยิ่งเราดึงได้กระชับนะคะ ตัวชิ้นงานก็จะยิ่งดูสวย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีรู เสร็จแล้วปลายริบบิ้นที่เหลือเราก็สอดเก็บตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ ข้ามสองเส้น แบบนี้ วนทางขวามือนะคะ ทำจนครบหกเส้นเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราก็จะตัดทิ้งไปเลย ดันจากด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วค่อยตัด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นตัวสับปะรดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำในส่วนของใบนะคะ เราก็จะเตรียมหลอดนะคะ ตัวนี้ก็จะขนาดอยู่ที่ สอง มิลนะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถใช้หลอดอย่างอื่นทำก็ได้นะคะ ใช้เป็นหลอดเซเว่นก็ได้นะคะ หาง่ายดี นี่ แล้วทีนี้เราก็จะมีริบบิ้นสีเขียวอ่อนและก็สีเขียวแก่นะคะ นี่เราจะทำไล่สีกันนะคะ เราก็จะตัดสีเขียวอ่อนก่อนนะคะ เราจะตัดปลายแหลมเฉียงขึ้นไป แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะตัดอยู่ที่สามใบนะคะ ตัดเฉียงขึ้นเหมือนเดิม นี่นะคะ นี่สอง แล้วก็สาม ต่อมานะคะ เราก็ตัดสีเขียวแก่ ตัวนี้เราจะตัดทั้งหมดเก้าใบนะคะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะนำหลอดมา เสร็จแล้วเราจะใช้กาวสองหน้านะคะ เป็นแบบบาง ติดรอบหลอดไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็นำใบเขียวอ่อนของเรานะคะ ติดลงไป แบบนี้ นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็ติดชั้นที่สอง ไล่กันลงมาเลยนะคะ เราก็เอาใบสีเขียวของเราติด ชั้นละสามใบนะคะ นี่ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งเก้าใบของเราเลย นี่นะคะ ครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้เทปใสนะคะ แปะรอบอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะตัด ตัดตรงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะติดกาวร้อน ถ้าใครไม่มีกาวร้อนก็ตัดปลายแหลมแล้วก็เสียบนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบใบกับตัวสับปะรดเข้ากันนะคะ เราก็จะเสียบใบลงไปก่อน ประมาณนี้นะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ยิงกาวรอบ แล้วก็ค่อยๆนะคะ กดลงไป นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอกาวแห้ง กาวก็จะเซ็ตตัวแข็งแล้วก็ได้ทรงที่สวยงามนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาใส่เหรียญเข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ นี่เราก็เบี่ยงลงไปตามแนวริบบิ้นเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สับปะรดลูกเท่ากับริบบิ้นเก้ามิลเลยนะคะ ทำไม่ยากด้วยนะคะลายนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่สงสัยในขั้นตอนไหน ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะกลับมาตอบทุกคำถามเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย